ดีครับเพื่อนๆมาวันนี้เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะ ตื่นมาเช้านี้ก็เลยมาดูต้นท่อมซะหน่อย ผมปลูกเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำการเอาไปต้มนะ นี่เป็นก้านแดงนะเดี๋ยวเอาไปสองก้านนะครับ หนึ่งก้านเขาบอกว่าน้ำหนึ่งลิตร ใบกระท่อมสองถึงสามใบงั้นเดี๋ยวผมเอาไปประมาณสองสามใบแล้วกันนะครับ แม่ปลูกไว้แบบในกระถางเฮ้ยพอได้อยู่ได้นี่ปะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเตรียมหม้อตั้งหม้อใส่น้ำหนึ่งลิตรนะเขาว่าหนึ่งลิตรแต่จริงๆหม้อมันไม่ถึงหรอกหม้อมันหนึ่งลิตรมันจะปริ่มพอดีแต่ผมจะใส่ประมาณเกือบปริ่มเนาะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้ต้มใบตัวนี้เข้าไปในน้ำเดือดประมาณสิบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับหลังจากต้มเสร็จปั๊บเขาบอกว่า ให้ใส่บ๊วยนี่บ๊วยผมมีมาสองเม็ด นะเอาไว้แบบ ดับขมของมันกับดับขิวมันนะมันก็จะให้รสปลาแรมปลาแรมเนาะอ่ะขออนุญาตต้มกันครับใส่ใบน้ำใส่ใบกระท่อมลงไปละแล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดประมาณสิบห้านาทีเขาว่านะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีดับไฟตักใบท่อมออกแล้วหลังจากนั้นก็ใส่บ๊วยลงไปนะครับเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวพอผมมาทำเสร็จปั๊บผมจะใส่ขวดไว้นะ ใส่ขวดเอาไว้นะแต่เรารอให้มันเย็นก่อนนะ ใส่ขวดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ลองกินดูนะครับน่าจะได้ลองชิมตอนช่วงบ่ายๆนะว่าเอ๊ะรสชาติเป็นยังไงน้ำท่อมนะปลูกเองมันก็ เราไม่ได้กินเพื่อที่จะเป็นอะไรหรอกเรากินเพื่อเป็นยานะ ตอนนี้มันปลดล็อกแล้วเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับนะโอ้โคตรดีเลยครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้สิบห้านาทีแล้วใส่บ๊วยไปเม็ดหนึ่ง ต้มไปหน่อยนะ สองเม็ดนะจะได้เป็นแล่มเป็นแล่มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแช่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวผมจะเทใส่ขวดเพื่อที่จะทำการแช่ตู้เย็นและดื่มต่อไปครับ ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่ขวดแล้วเดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นจะได้กินฉ่ำๆต่อไป โอ้โหสีนี่สีกับฟองนี่ยังกระฉี่เลยเนาะ <laughs> โอเค ก็เป็นประมาณนี้ครับได้น้ำท่อมกินแล้วครับ ก็เป็นสูตรที่ผมหามาจากอินเทอร์เน็ตแล้วมาลองดูนะครับก็ขอชิมต่อไป